ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ถวายเกียรติให้กับพระเจ้า เรื่องของลูกชายที่ว่าเรียนจบแม่ก็ไม่มีตังค่าเทอมให้ลูกสามเทอม แต่ขอบคุณพระเจ้า อดีตสามีของน้องสาวเขาออกให้สามเทอมเลย แล้วก็ซื้อสายสะพายที่ว่าจบแล้วเขามีสายสะพายเขาก็ซื้อสายสะพายให้ลูกชาย แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดก็ไปรับ อ่าใบที่โรงแรมโกลเด้น ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้ทุกสิ่งอย่าง พระองค์รู้ว่าลูกไม่มี แต่พระองค์ก็ส่งคนมาเสียค่าเทอมให้ลูก ก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือลูกไม่มีเงิน แล้วก็ขอกับพระเจ้าว่าเมื่อตอนปีที่แล้วมีกลุ่มสตรีเขามาดูบ้าน เขาก็ไม่เห็นบ้านของเรา เขาก็บอกว่าบ้านเกือบจะพังแล้ว แล้วเขาทำจะทำเรื่องเรื่องไอ้ให้เงินมาเป็นทุน ก็ขอกับพระเจ้าว่าลูกไม่อยากจะไปยืมยืมเงินใคร ลูกอยากจะมีเงินที่ว่าสำหรับขายของ พระเจ้าก็รับฟังเรื่องของลูก ก็ โอนตังมาให้โดยที่ไม่รู้ตัว พอเป็นทุนสำหรับค้าขาย แล้วก็ทำรถก็ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ แล้วก็พระเจ้าแสนดี แสนน่ารักสำหรับลูกเสมอ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ